เลย
แต่พี่ไม่มีไม้สติกสองโอเค ครับหนึ่ง ดูโฆษณาอยู่ อาชีก็ดูโฆษณา หนึ่ง
เย้เข้ามาแล้ว พี่ต้องขุดไม้ให้เยอะที่สุด เอาชีวิตรอดถ้าเราไม่มีไม้เราก็ตายตั้งแต่แรกแล้ว
อาชีเราต้องสร้างบ้านเพิ่มโอเคเปล่า
โอเค
นี่เราต้องขยายบ้านให้ใหญ่กว่านี้
ที่อยากเอาถั่วตรงนี้
ชี้
เราขอโทษก่อน ตรงนี้เราถูก
เดี๋ยวขุดดินให้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยอุดตรงนี้ก็ได้หนึ่งชีเดี๋ยว อาชี พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้ออก เฮ้ย
ไหนบอกไม่แกล้งไงอาชิ
นี่อาชี โหอาชีไม่ได้แกล้งอาชีเดินไปใช่ไหมแล้วทีนี้พอหนูจะวางใช่ไหมแล้วจะนะชีเดินไปแล้วหนูก็ไปติดติด
เดี๋ยวพี่จะเอาทรายไปให้13 บล็อก
เฮ้ย บล็อกติดบั๊ก เอ้ยบล็อกติดบั๊กไม่ดีติดบั๊กในดินอ่ะ
โอ้ โอ้ยพี่เหมยลี่อาชีเจอแล้ว
มันอยู่ด้านบนหัวอย่างนี้
มันอยู่ด้านบนหัวของพี่เหมยลี่ ไม่ใช่เดินมาตรงอาชีสิ
ได้
เห็นไหม
เดี๋ยว
เห็นไหมเก็บอาชี
เฮ้ยมันเหมือนของพี่เลยอะ
ก็เป็นของพี่
มันมีขวานอะแล้วก็มีกระดูกเหมือนของพี่เลยอะ เออสงสัยก็งงตั้งนานว่าทำไมมันหายไปไหน
หนูเป็นคนเจอขอบคุณหนูซะ
ขอบคุณเขาเถอะ
นี่หนูจะขุด กำแพง
ที่งงว่ามัน
ชีน้องอยากขุดตรงนี้นะพี่จะทำเป็นแบบห้องสำหรับห้องสมุดอะไรพวกเนี้ย
งั้นหนูจะขุดด้านบนให้มัน ดูโล่งๆหน่อยให้สิเดี๋ยวกระโดดมันติดใช่ไหม มันติดบล็อกตลอด เดี๋ยวมันติดของอีกไงนี่จะขุด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทุกคนอย่าเพิ่งตีนะ เดี๋ยวตาย นี่ไงหนูยังเก็บขนมปัง <laughs> ที่พี่ทอดให้
แล้วไก่สามตัวที่พี่ย่างมันหายไปแล้วด้วย
หนูให้อ่ะ
ย่างในเตาอ่ะตอนนั้นอ่ะ
หนูให้อ่ะ
มันมีไก่สามตัวที่พี่ย่างในเตาหายไปเลยโคตรงงอ่ะไก่หาแต่
เฮ้ยขอบคุณ ไก่ย่างสามตัวเป๊ะพี่เหมยที่ไก่ย่างสามตัว เป็ดด้วย
อย่า
พี่ไหวลี่
อันนี้ก็โอ้ แล้วคุณหัวใจเลย
พี่เอลี่มา พี่เอลี่มันเหลือแค่สองตัว
เอาพี่เองจ้ะ
พี่กินไปหนึ่งอัน พี่ไหวลี่ไก่ย่าง
อ้าว
หนูเอาไก่ย่างใส่ในกล่องนะ เอาไก่ย่างใส่ในกล่องแล้วไม่ต้องกลัว พี่หมายลี่หลบไป จะฆ่าหนูเหรอ พี่หมายลี่ยังมาง้าวตรงนี้อีกอะชี้ ชี้พี่เป็นตัวสีฟ้านะอย่าฆ่าพี่นะ
อืม
เอ้ย
อันนี้เข้าไง
ไก่หาย
เออค่ะปรากฏว่าไปอยู่กับน้องชาย
อุ้ย
อาชิ น้องทำพี่ตายอีกแล้ว
เอ้ยหน
พีู่หาอาชิกับกิจ
คืนของให้หนูคืนของให้
ที่มีไม้น่าจะเยอะมากเลย
คืนของให้
มีขวานมีดาบมีขวานแล้วก็มีดาบด้วยแล้วก็มี pickaxe ด้วย
ทุกคนเหมือนจะเจอบ้านหลังใหม่ที่ดี
ไม่รู้
ชื่อว่าบ้านต้นไม้
หรอ
อ๋อฮะเนี่ยทุกคนลองออกเดินมาตรงนี้สิ
อ่ะ
พอแล้วชิไหนบ้านต้นไม้อุ้ยดีจุง
นี่ไงอยู่ตรงนี้
พี่มีทรายด้วยนะ พี่มีทรายมาด้วย
นี่
พี่
เอาทรายไหม
เอาสิ
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้ย กระตก
เดี๋ยวหนูทำ
กระตกแล้วไง
พี่ใหม่ลี่หลบไป
แป๊บ
พอ
ตรง
หนึ่ง
พี่ตกใจนี่เสียงเล็กเชียวเลย
นี้ไง
<laughs> ไม่เอาทรายเหรอพี่เก็บไว้ในหีบให้นะ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ เฮ้ยตรงนี้พวกเราก็ขุดมาได้นี่
เดี๋ยวพี่ย่างไก่ให้
พี่ใหม่ลี่มาขุดไม้กัน
ไม่ใช่ไก่หายไปอีกนะ งงเลยตอนนั้นน่ะใครแอบกินไป
ยังไม่มีใครกินแล้วมันสามตัวเป๊ะด้วย
พี่ พี่ไม่นึกว่าไก่มันบั๊กอาจจะหายไปเลยก็ได้ ก็เหมือนตายไงตายแล้วของหาย
ใช่
ของหาย มันน่าจะอยู่ที่ตัวอาชิแต่มันไม่ใช่ไงมันบั๊กไปอยู่ด้านบน
เฮ้ยขอโทษจริง
มันอยู่ที่ตัวชิพี่เอลี่
เหรอ
ๆ
ชิ
เออ
จะโดดไป
ชิเป็นคนให้ของของหนูมา
เออไม่เป็นไรนะนิสัยดีจริงเลย <laughs> ว้าย
ชิบอกว่า อันนี้หนูให้พี่เอลี่แล้วจากนั้นพี่เอลี่ก็พูดขึ้นว่า เนี่ยไก่พี่หายไปไหนไม่รู้3 ตัว
ว้าววิว
นี่ไง
เนี่ย
ห้ามเข้าก่อนเวลานะชิเดี๋ยวหัวใจตาย
คุณหนู
อย่าพึ่งชิ โอเค
พี่จี
นี่มันอะไรกัน บั๊กเหรอ
สวยงามไหม
เย่เข้ามาแล้ว
สวยงามครับ
หนูต้องขุดตรง
พี่ใหม่นี่ ไหนอ่ะหนูจะทำเป็นกระจก ชี้บล็อกที่สองอย่าเพิ่งใส่นะ
ถูกแล้ว โอ้ยทำไมห้องตรงนี้มันดูเละเทะปะหมดเลย
ไม่รู้เท่าไหร่นะ
แต่แค่เราต้องทำลายมัน
ใช่
เฮ้ย แค่นี้แหละ
อ้าว
ก็ดู
บล็อกหนูหมดแล้วอะ
สวยแล้ว
บล็อกดินหนูหายอะ หนูต้องการหนูต้องการกระจก
ก็จบมาครับมีอะไรบ้าง
อ๋อ ก็แค่เอาทรายอะไปหลอมรวม เอาไปแบบปิ้งย่างอะ
ปิ้งย่าง
เออฮะแล้วมันก็จะกลายเป็นกระจก
ปิ้งย่างบาร์บีคิวเหรอ
ไม่เชื่อพี่เห็นนี่ดูนี่เลยนะ
ฮะ
นี่พี่เห็นนี่ดู ดูนี่นะนี่
คิดว่าสาหายไปไหน วิชาเรียนนะ ลืมเหมือนกันนะ แป๊บเดียวเองได้เล่าชีวิตมาเยอะมากเลย
เออ
มีวิวกระจกตรงนี้ด้วยเหรอไม่มีใครบอกเลย
ใช่มีวิวกระจกตรงนี้ด้วย
นี่ไง
นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะ
ไม่นะ
แล้วหนูก็จะคราฟประตู
นี่พี่จะขุดตรงนี้ แล้วก็ขุด แล้วก็ขุดตรงนี
หนูขุดตรงนี้เหมือน้เจอเหมือน เกิดสูงๆนะ
ตรงนี้ตรงนี้เข้าไปตรงนี้แล้วก็ปิด
ตอนนั้นหนูอยากได้แล้วนะใช่
แค่นี้ก็กลายเป็นวิวสวย เห็นไหมล่ะวิวสวย
โอเค
ตอนแรกเราก็จะแบบ
หนูไม่ดินเหนียว
รับคนจัด ของไปเลย ขุดตรงนี้ออกซะมันเป็นหน้าที่และไม่ได้หินฟรีด้วย
พี่ลี่อยากขุดที่กั้นระหว่างตรงนี้นะเพราะอีกห้องหนูจะทำเป็นอีกห้อง
ตรงนี้ เสร็จแล้ว
สวยไหม
ก็สวยดี
โอ้ย ทำไมหนูมีประตูเยอะจัง เนี่ย ค่อยๆใส่ไป
ตรงนี้ เราก็ใช้พิมพ์กดตรงนี้ตามสไตล์
นี่
พี่จี
อุ้ยห้องนี้น่ากลัว
ของเรา
ปิดตรงนี้
มาก
หนูขุดเอง
เฮ้ย
หนูเกี่ยวหนูไป
ตกเลย
เอาประมาณนี้พอแล้วชิมันดูน่ากลัว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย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 
จริงเหรอ <laughs> ขุดตรงนี้ออกไปสิ
เจ็บเลยโอ้ย
อ้าว
ขึ้นไปแล้วกัน
นี่ไง
หนูมีบันไดพี่ๆ3 อัน
นี่มันมีบันไดให้เรา ไม่หนูเพิ่งใส่บล็อกไม้เมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ โอเค เออ
อ้าว
พี่เดี๋ยวหนูไปขุดตรงนั้นก่อนนะมัน
หนูจะเอากระจกลงไปข้างใน
พี่ถ้าเกิดมีใครมีฐานมั่ง
เสร็จแล้ว
และมีไม้มั่ง
พี่มีไม้เยอะเลยแหละ
โอ้ย ข้ามเลย อ๋อบั๊กเฉยอ๋อเสร็จแล้ว
พี่ให้ไม้หน่อยสิ
โอ้วิวสวยจังเลยฮะเอาไม้ไหมล่ะพี่มี30 อันน่ะ ให้ฟรี หรือว่าเอา2อัน <laughs> เอาไป
อื ม
โอเค30 อัน
โอ้ย หนูกลัวมาอย่าเพิ่งชี้
โอเค
พี่กำลังเอากระจกอยู่
พี่มีกระจกอะเอาไป พี่เก็บกระจกมา
พี่ขอกระจก
เปล่าๆอันเดียว <laughs>
อ้าวโหชี้ได้อะ
เดี๋ยวหนูให้พี่จี
พี่ไหมลี่ไก่ย่างของพี่อ่ะสองตัว
หายไปไหน
อืม
แล้วไก่ย่างที่พี่ย่างไว้ในเตาอีกอะ2ตัว
ผิดปะ
ไม่ได้
พี่
เอามาเดี๋ยวนี้จ้ะ เอามา
<laughs> อย่า
ถ้าไม่เอามาฉันจะโหดกับแกนะ
<laughs> เกิดฉันออกก่อนได้ไหม
มาเดี๋ยวนี้เอาไก่คืนข้ามา
<laughs>
ไก่ที่ฉันอบพิถีพิถันมาอย่างดี แล้วเจอ creeper ด้วยแหละ creeper น่ากลัวจริงเอ้ยไม่ใช่ creeper
เอ้าใครทำเถาวัลย์ให้อีกอ่ะ
ไม่มีใครทำเถาวัลย์ให้มันงอกของมันเอง
อ๋อเหรอหนูสงสัยว่าเถาวัลย์สร้างมาจากอะไร
เจอต้นไม้
มันสร้างมันงอกมันธรรมชาติอยู่แล้ว
มัน มันเกิดมาจากเจ้าต้นไม้พวกนั้นไง
ตามวิทยาศาสตร์นะ
ก็พอกตรงนั้นไง
โอ้ประตูเยอะจุง <laughs> ตรงนี้โคตรมืดเลยอ่ะ
โอเค
กระจกนี่ไงได้กระจกมาแล้วสี่อัน
อยากออกไปขุดแล้ว มาโปะไว้ตรงนี้ด้วย
อ้อหลบหน่อยสิอืม
แล้วโปะตรงด้านนอกด้วย กี่อันอ่ะ อุ้ยสวยจัง
หนึ่งสอง
อุ้ยตรงนี้วิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย
สาม
โปะไว้
ไม่มีไม้สติกอ่ะ พี่ใครมีไม้ติ๊กไหม
อ่าดินตกแล้วอ่ะ
ไม้อะไร พี่มีไม้ พี่หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่ออกไปขุดให้
อ้าหนูทำลายโอ้
กระจกหายสลายโต
ใช่มันไม่ให้เรากลับอ้า ไม่ตกตกตก
มันไม่ออกมาเป็นบล็อกของไม้แค่ทำลายมันนะ
อืม
เจอไม้สติ๊กสองอัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
วัดสองอัน
พี่
เนี่ยดูโฆษณา
มีบล็อกไม้ที่มาเป็นลายๆที่มันคัดออกมาแล้วอ่ะ
หนูขอแปรรูปก็ได้ เอาแปรรูปมาปิ้งย่างก็ได้เนอะชื้อ
เหรอ
อือฮะ
ก็ดีอยู่นะ อ่ะเอาไป ให้ฟรี
หนูให้สวิตช์ไปนะพี่จี
เฮ้ยหนูเจอแก
แกะฆ่าแกะเลยสิ
หนูต้องทุบกระจกออก
แล้วก็วิ่งหนีไป
ดุม ไม่ใช่หนูก็ต้องฆ่าแกะ
ระวังนะ
แบบช็อต
พี่เจอซอมบี้เด็กน้อย กำลังมาหาจี
ใช่เหรอ
แล้วมันกำลังวิ่งมาด้วยความหิวโหย
เฮ้ย
หนูติดไฟให้แล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วย
จีก็มีบล็อกดินไม่ใช่เหรอ จีรีบๆเดินเร็วๆเถอะ
ไม่ได้หนูวิ่งหนีมันได้
เด็กมันจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะ
ใช่เมื่อมันอยู่บนบก
มันจะวิ่งเร็วขึ้น เพราะมันดูเดือด
ปิดประตูเลย
จิมมี่ดินไหมสักบล็อกนึงก็ยังดี
นี่ไงหนูมีบล็อกหนึ่งมี3บล็อกคือดิน
มันดูเหมือน เอามาเถอะ บล็อกอะไรก็ได้ทั้งนั้น นี่นั่นแหละ เห็นตรงนี้มันโบโบอะ แล้วก็ต้องปิดมันไปเอ้ยเดี๋ยวมันมา ปิดไป ปิด ปิด ปิดให้หมด <laughs> ปิดเสร็จแล้ว ได้แล้วสวยๆ
นี่ หนูจะเปลี่ยน
กระจกหายโบไปหมดเลย
เราจะไปสกิล
เราจะชมวิวด้วยเถาวัลย์ มีเถาวัลย์ห้อยลงมาด้วยนะ
โอ้ยใครก็ได้เอาสติ๊กออกไป
สติ๊กคืออะไร สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ลอยเราไม่มีสติ๊กเกอร์ลอย
นี่ไง
สติ๊กไง
น่ารักนะ
โอ้มันมากเลย
พี่ลิหนูเกือบตกขึ้นไม่รอดใครเห็นหนูบ้างใครเห็นหนูบ้าง
โอเคช่วย
หนูเห็น
มา
อุ้ย
ปิดด้วย
ได้
<laughs> ไม่มีบล็อกเลยสักอย่างมีแต่บล็อกหิน ปิดไม่ได้หรอกบล็อกหินอะ
แล้วก็
จะเอามาทำเป็นอาวุธ เมื่อไหร่จะถึงตอนเช้าสักที
เฮ้ยตรงนี้เป็นรูโบ โอ้ช่วยด้วยแกะไม่ได้
อ๋อเราไม่รู้หน้าต่างมันหายไป
หายไปหนึ่งรู
โอเค พี่ลี่อย่าหนูให้ พี่
โอ้ my god ไม่ได้กันไม่ได้
อ่าอยู่ไหน
นี่ไง
หนูให้หนู พี่มาลี่
ฮะ
หนู
เอาอะไรมาให้
ดูโฆษณา
โฆษณาอีกแล้วเบื่อจริงๆ
ส่วนมากจะเป็นกับหนูนะ
อุ้ยหนูเจ็บมันเจ็บอุ้ยเจ็บ
อ้าวเช อ้าวมีคนตายโคตรเยอะ
ไม่ให้ ก็เกม
อ่าฮะ
อ้าวทุกคน
นอนจะให้บล็อกอะไรพี่
ไม่เป็นไร
บล็อก
โอ้บล็อกไม้ดี้จังเลยโอ้ 25 อันเลยอ่ะ
ไม หิน น่าดิ
อุ้ยขอบคุณนะยี่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ อาชิมาดูพี่สิ
เดี๋ยวหนูขอไปกินก่อนหนูหิว
ขอบคุณขอบคุณ <laughs> ฮะ เดี๋ยวพี่ย่างให้ไหมล่ะ นี่ไงมีไก่ย่างทำไมไม่กินแค่กินตัวเดียวเต็มหลอดเลยเต็มหลอดทุกอัน
กินแตงโมดีที่สุดแล้วแหละ
พี่ขอกินแตงโม
ค่ะ
พอ หวานฉ่ำ ขนาดในเกมก็ยังรู้รสชาติได้ด้วยเหรอเนี่ย
จ้า
พี่เพิ่งรู้นะเนี่ยพี่เล่นเกมสามารถรู้รสชาติได้
ถ้าเกิดมีใครมีหินบ้าง
พี่เมอรี่มาหาหนูหน่อย
พี่มีต้นไม้อ่ะเอาไหม
พี่เมอรี่อุตส่าห์ให้ของ
ต้นไม้ เอาอะไรเหรอ
หนังบัวไงล่ะ
โอ้ให้หินมา
หนูเดินเอง
เอาไป
ได้ดินมา ได้ไม้มา
<laughs> ไม่
<laughs> บันดูดกลับเข้าไป
อาชีพได้ขนแกะไป
ได้ไม้ใบ ไม้นี่ฉันมีหรือเปล่า
พี่เมอรี่ให้อีก
ไฟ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 ฉันอยากได้
นี่
ต้นไม้ฉันก็มี
ต้นไม้คุณเอาไปปลูก
เอามันคนละชนิดกันอะของพี่มันเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนหนูมีอันนี้มีสวิตช์
พี่ก็สามารถเสกสวิตช์ได้แต่มันสำหรับเปิดประตูเท่านั้น
ไม้ ไม้
เราไปติดตรง
อ้าวเหรอ
พี่ต้องหนูต้องการไม้
ข้างๆประตูสิ เรา
ด่วนเลย
เนี่ยติดข้างๆประตูอะแล้วเปิดอะมันจะได้โอ๊ย
โอเค โอ๊ย
เอ
<laughs> ขอโทษค่ะหนูไม่ได้คิด
ตีพี่เต็มๆเลยใครหิวก็กินไก่ย่างก่อนนะ
เฮ้ยใครมีไม้บ้าง <laughs> หนูเพิ่งให้มา
ไม้เยอะๆเลย
พี่มีไม้25อัน
หนูต้องการไม้
เอาไหมล่ะไม้25อัน
ไม่เป็นไรหนูคัดได้แล้ว
ฮะ
ไม้แบบ
หนูคัด
เมื่อไหร่จะถึงตอนเช้าสักที
เดิมอ่ะไม้แบบเดิม
โอ๊ยหนูต้องการไอ้เนี่ย
ไม้ พี่มีไม้25อันเอาไหม
โอเค
ไม่
มีบล็อกหิน52อัน
หนูต้องการอันที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
เพราะมีแต่คนให้มา
ไม่เสียแล้ว
pickaxe ขวานดาบ
ประตู
ประตู <laughs> ประตูไม่มีเดี๋ยวค้าให้ จะเอาประตูใช่ไหม
พี่ต้องการอีกขนแกะอีก2อัน
ใช่ ต้องการประตู
ต้องการขนแกะอีก2อัน
แค่หนึ่งอันก็ถือว่าบุญแล้วนะเจ๊
ต้องการขนแกะอีก 2 อันนะ
หนูต้องการเยอะอะไรขนาดนั้นเหรอเนี่ย
ได้แล้วประตูมา1 อัน
อ๋อใจเย็นใจเย็น ดูโฆษณาเลย
โฆษณาบ่อยจริงๆ
โอเคไหมพี่
โดย
โอ๊ย
อุ๊ยเช้าแล้วสวยจังเลย มาดูพระอาทิตย์ตกกันดิ
พี่
ไม่ใช่พระอาทิตย์ขึ้นดิ
ถึงเวลาพี่ต้องไปฟาร์มขนแกะแล้ว2
โอ้ เราไม่ค่อยออกจากบ้าน
ดูดิโคตร
อันน่ะ
อาชีพไปฟาร์มเองสิเพราะว่าพี่ต้องจัดการเกี่ยวกับบ้าน
สวยอ่ะ
โอ้โหหนูตาย
สวยอ่ะพระอาทิตย์ขึ้น โอ้ยพี่เห็นตอนที่มันกำลังขึ้นด้วย
หนู
พี่ตายแล้วค่ะไม่ใช่
เป็นคนหลงทาง
พี่เหมยลี่ไหนประตู
เฮ้ยหนูเจอแตงโมอีกแล้ว
มี